แดกไล่เลยดิสแน็คสแน็คถ้าเล่นอย่างนี้เป็นหนึ่งเอาออกนะ กล้าไปเติม
เดินเดินเดียว
ศิลา
ปีป้าเอาหาบอล
ไปเอง ศิลาพี่หนิงบอกให้เคลียร์แรงๆไงศิลา
ไปเอง พีพีไง
ศิลา
พีพีเรียกบอลดิพีพี
ศิลาพี่หนิงบอกให้เตะแรงๆ
วินเนอร์ดูพีพียังไง
ตัวเป้าเลยไม่ได้ไม่ได้
ตัดเลยตัดเลย
แอก
เดียว บน ปีป้าบอล
ไปช่วยเพื่อนดิก็
มองผ่าน
เติม
ผ่านได้ไหมพีพี
ลงมาช่วยเพื่อนก่อนเติมไหมตัวหลังก็เติม
มอง เอาบอลเร็วป้า ไป
เกมเติมไปเลยเติมไปเองเลยไปอีกไปอีกไป ยิง โอ้โห กลับมาจะง้างยิงได้
เอามาเอามาเอามา สวัสดีครับ
เติม เติมก็จี้ก็ไปหาแล้วยิงเลยดิเติมเข้าไปเติมแต่มุมแต่มุม
ยกยกคนนี้เข้ามาข้างในเลย
คอยเข้าชาร์จด้วย
ไม่มีอะไรแน่
เอาบอลปีป้าเดิน
จับเร็วช่วยเก็บรับช่วยเก็บรับเร็วคิว สู้หน่อยคิว
ที่ไลฟ์อยู่มันรื้อออกไปหมดแล้ว
โปยังไม่ให้ลงนะ ไม่ต้องลง
ยี่สิบสี่นาทียี่สิบนาที
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับรถมีกระบะนะครับที่จอดอยู่ในโดมนะครับ โอเดียวหกเข้ามาเดียวเดียว บอใบไม้ชอชิงนะครับ เก้าห้าสามศูนย์ปทุมธานีนะครับ ขออนุญาตขยับรถหน่อยครับ
หมด
บอใบไม้ชอชิงเก้าห้าสามศูนย์ครับ
เติมเติมเติม เตะอย่างนี้แหละเติม
ที่จอดอยู่ในโดมครับด่วนเลยครับ
เนี่ย เอาบอลสิ
ตัดเร็วตัดตัดพี่ตัดแรงพี่ป้า ทำเองได้แรงพี่พี่
ศิลา ศิลาอย่าเอาบอลเข้าข้างในดิลูก ยืนมาคู่ดีๆยืนผิดแล้วศิลายืนข้างใน
ดูคนหน่อยดูคนดูคน ศิลายืนหลัง
พวกโปดู
ข้างหน้าข้างหน้าเติม คู่
ตัวนี้ตัวนี้
ไปเลยเกิด ไปเกิด
ไวกว่าไวกว่า
ได้แล้วได้
ศิลาเล่นให้มั่นใจตัวเองแล้วเตะให้มันแรงๆ
พี่
ไอ้มึงเตะประตูมันก็อยู่หน้าประตู
ใจเดียว คู่เดียวคู่เดียว
เอาหลบทำไมล่ะก๊อต
เล่นเล่นเล่น
ระวังลูกระวังนะระวังนะ ไปครับไปเอาไม่ออก ไปเลยเติม ไปเติม เอาดิเอาดิก๊อต ไหวเปล่า
ไม่ไหวบอกนะ
เติมไหวไหมนี่ ข้างบน
เบอร์ห้าตรงนี้ลูกเบอร์ห้าเบอร์ห้ามาเบอร์ห้า
เพื่อคุณมีสมาธิ
ไปเอาประตูเร็ว โอเดียวพอเดี๋ยวใจเย็นๆเพื่อนจะไปเล่นไม่ต้องล้มอยู่นี่จะได้ตื่น เดิน เดินกล้าเล่น เดินแข็งแรงหน่อยเร็ว
ยาวเลยก๊อตคิว ทำไมไม่เอาบอลเลยคิว ไอ้คิว
พี่พีกล้าเล่นทีหนึ่งหนึ่งไปไม่กล้าเล่นอ่ะ ข้างบนโอเดียวไทยข้างบน
ไปดิคิว อ่า เตะเองเลย
เตะเตะ
คิว ไอ้คิว
พีพีมา
คิวนี่เลย
มาเร็ว
โตโตโต
พีมาเลย
โตมาเลย โตเล่นนิดเดียว
กลาง เล่นปีกขวา ไปไปเร็วเร็วเร็ว พีพีออกมา
เยี่ยมเอา ผ้าเย็นน้ำหยิบเองเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน คิวไอ้ตรงกรอบพอแม่น
เร็วเร็ว
ไม่เป็นไรคิวสู้กว่านี้ใจสู้กว่านี้เห็นไหมทำได้อะ
เช็ดหน้าเช็ดตาอาบน้ำ
เต็มเต็มเต็ม
เต็มเต็มนะครับ
พีพีโอเดียว โอเดียว โอเดียว
ได้เลยเจ้าแม็ก
เสร็จ
ได้แล้ว ได้แล้วเติม ยิงเติม ยิงคิว โอ้ยิงบอล
เดียว ไปเล่นข้างบน
เอาก่อนเอาก่อน
มั่นใจตัวเองคิวยิงก็ยิงเต็มๆเลย ได้แล้ว คิว
เล่นตรงไหน บอลโป้
เติมลงเติมลง ไหวป่ะศิลาศิลาไม่ไหว
มาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เพชรเล่นฝั่งขวานี่นะ
อ่ะไปมาเอาพักไม่ไม่ไหวพัก
ว่า
ถ้าเย็นเลย
เย็นลูกไปมาหายายตรงนี้
บอยโรเบิร์ตข้างบน โรเบิร์ต
เรียบร้อย
เก็บบอลมาไปบอลไป
มีนับลูกได้เสียป่ะพี่
หรอ
เอาชนะไปเลยแล้วกันจะได้จบจบ เอาสแน็คเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้แล้วเติมไปเลยเติมเลี้ยงไป
บนเร็ว บน มองขยับ เยี่ยมอโป โรเบิร์ตบอลทำเอง โรเบิร์ตแข็งแรงพาเอง
แน็ก
เดินเดินคุณเป้เดินข้างบนข้างบน ธันวามาทำตำแหน่งกับเพื่อนธันวา
ส่งบอลที่สแน็ค
กระจายออก
สแน็ค
ธันวาเพื่อนได้บอลกระจายไปไหนเนี่ยลุกเรื่องไปเนี่ย
สแน็ค ทำไมไม่ส่งบอลให้เพื่อน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
คุณเป้เดินเข้ามาดิ
ตัวเองเลี้ยงไปไม่ไหวทำไมไม่ส่งบอล
ไปบอลเลยโอเดียวเล่น โอเดียว
เติมเติม
มาเล่น
เติมมาเติมมาเลยได้แล้ว
ไป ไป
อย่าพูดพลาดโอเคดีมากเติม
โรเบิร์ตตรงกลางเก็บบอลเลยเร็วหนึ่งหนึ่งเอาชนะเลย เอาชนะได้หนึ่งหนึ่งเอาชนะได้เอาชนะได้หนึ่งหนึ่ง เอาบอลกูเป้
ไอคิวเห็นไหม ไอคิว
ครับ อ๋อขอโทษขอโทษไม่รู้มีกล้องอยู่ตรงนี้
บอล บอล เล่นบอล เอาบอลเอาบอลเดินเดินเดิน
ให้บอลเลยเพชร
โบเดินดึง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 ชนะเร็ว เอาชนะดึงดึงเอาชนะเอาชนะเพื่อน
หน่อยเติมเติม
อ่า
เพชร
ไป
เล่นข้างหลังเลี้ยงไม่ได้ต้องให้บอลเพื่อน
อโป
เต็มมาเต็ม
วินเดอร์เข้าไปข้างบน
สนัก บังก่อนบังก่อน
กูเป้เข้าไปตรงกลางกูเป้เข้าไปตรงกลาง
ช่วยเพื่อนหน่อย
กลางอยู่ไหนเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปเลยเร็ว เดินเข้าไป เอาบอลเร็ววินเดอร์
แท็กมา
ขู่ด้วยเหรอ ขู่เหรอ
ไปกินน้ำไปกินน้ำ
หายใจอ่ะไป หายใจลึกๆ
มาคู่ลูกมาคู่
เป้เข้าไปเอาบอลเร็ว
คนดูคน
เป้เข้าไปเอาบอลไป control เล่นเลยธันวาคูเป้ไง ธันวาคูเป้ตื่น
เดินมาโต้
ใกล้ๆเยี่ยม ลงไปได้ระเบิด ไอ้ธันวามาธันวามาลูก
โต้สูงไปโต้
วินเนอร์เล่นปีกซ้ายเร็ววินเนอร์
เติมขึ้นไปเลยเต็ม
โต้เล่นกลาง
เล่นสุดหน้าเต็มขึ้นไปเลย
ดูจังหวะบอลตกด้วยโต้
บอล บอล
บอล
ไอเดียตื่นแล้วไอเดียเก็บบอลได้นะ
ข้างบนคิวคิว
โดเดียวอยู่หลังเขา
ไล่คิวอ่ะไล่คิวอ่ะเต็ม
ไอเดียเดิน
ไปตามหัวแล้ว
เดินเลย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 โรเบิร์ตแข็งแรงแข็งแรงตัดตัดโอเดียว โอเดียวแข็งแรงหน่อยโอเดียว
คิว ให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย
ข้างบน ข้างบนไอเดียไง โรเบิร์ตตัดมาตรงกลางก่อน
ได้แล้วโต้ ไปดิ โอ้โหคิวเว้ยคิว
ขบวนเดียวขบวนขบวนขบวน
เป็นชิ้นเป็นอันเลยคิว ไปเลยเต็ม
ครับเอาบอล โอ้ เดี๋ยวการเล่นเดียว
โอ้เต้ เต้ เต็ม
เยี่ยม
เอาบอลดิโต้อย่ายืนมอง
เก็บไว้ได้การเล่น วินเดอร์เก็บไว้ได้ก่อน
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนี่
เต็มเรียกบอลเต็ม
เอาบอลเดินไอเดียเดิน ไอเดียกระโดดไปเดินเอาบอล
เสียงอ่ะให้เสียงเพื่อนได้นี่ ทำแล้วดิคิว
ไว้หน่อยไว้หน่อย
โตเรียกบอล
ไปเลยทุ่มเต็มอ่ะ
ระวังระวัง
โตไวๆหน่อยดิ
ได้ก็ได้แล้ว
ของบอลของบอลเอา
บอลระวังระวัง
ไม่เอาบอลขึ้นหลังสิลูก
เล่นเองนี่
จ้าเล่นหน่อยโต้
เอาบอลขึ้นข้างบนไม่เอาบอลลงหลังไม่ลงหลังถึงประตูตัวเองเลย
เหนื่อยมากตอนนี้ เครื่องร้อนแล้วตอนนี้
บอลไปคิวอ่ะ
มือร้อนแบตหมดไม่ใช่ร้อนธรรมดาด้วยจะระเบิดแล้วตอนนี้
เอาโตเอา
ไป
รีบเอาบอลนิ่งก่อน
ไปเองหลบได้เออ
คิวไป
ไปเติม
ชิงกันเนี่ยชิงกัน
ไปไปเออ
ระวังระวังข้างคนหนึ่ง
จิ้มไป
ข้างคนหนึ่งเออ
ได้ได้
ลมมาแล้วตายตายตาย
คิวสู้นี่เลยคิว
ลมก็ช่วยไม่ได้
ไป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  เพชรเข้าเพชรเข้าเพชรเข้าระวัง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  ที่ตัวนี้ถ้าเลี้ยงยิงเลี้ยงเหนื่อย
นิ่งๆเลยนี่โอ้
ได้บอล
ระวังระวัง ระวังหนึ่งระวัง ไปกินน้ำเร็วแล้วเด็กๆ
พักมาพักแล้วมากินน้ำก่อน การ์ด งอแง เล่นให้มันสนุกอ่ะ
ลงไปเล่นยิ่งเลี้ยงยิ่งเหนื่อย เพราะนั้นเห็นเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนเขาแรงเขาเร็วเห็นป่ะ เต็ม
ต้องเล่นต่อ
พักก่อน เพื่อนยังไม่ได้ลงเลยมีน้ำใจเพื่อนพักก่อนไป
ให้เวลาสิบวิในการถอดน้ำเปลี่ยนสิบไปสู้
กลางสองคนปาโน
ไป
ไอเด้เพิ่ง
เหมือนเดิมเหรอ
ปาโนกับพี่พี่ไปไปพี่พี่อยู่ฝั่งนู้น เอาเลยนะเต็ม เราได้เคลียร์ไหมลูก
สิบนาทีสิบนาทีสุดท้าย
เขียวแน่ลูกแล้วได้เคลียร์
เดินขึ้นมาถัดมาเดินขึ้นมาเร็ว
ให้ก๊อตได้ลูก ตั้งตั้งเส้นลูกตั้งตรงกลางเอาบอลตั้งตรงกลางลูกบอลตั้งเส้นบอลตั้งเส้น
มาฟีฟ่ากับพีพีพร้อมด้วยไอเดียด้วยพร้อมด้วยเดิน
ไปเลยเต็มขึ้นไปดิ
เดินพีพีเดินตัดเองเอาบอลพีเคบอล
ไม่ต้อง
ได้อ่าเดี๋ยวได้พีพีกล้าเล่นพีพีกล้าเล่น อันวาไม่ต้องขึ้นดิมาพอก่อน ผมก็ไปกูตรงกลางนู่นผมไปช่วยเพื่อน อ่าดีมากพีเค
เยี่ยม
พีเคสุดยอดอ่าเอาบอลเร็วเอจีบอล มองเอจีบอล เอจีแข็งแรงแข็งแรงเอจีอ่า
ไปเลยวิ่ง
เดินกาโดเดิน ปาโดฟาวเพื่อนตลอดเลย
เต็มเตะถึงเรา ไปยิงยิง
มา
ไปขอโทษเพื่อนแล้วถอยไปกับแพงเร็ว
ถอยมา พันบ้าพันบ้าดู
พีเคไปเป็นกำแพงเพื่อนก่อน
ให้เต็มยิง
อาจารย์
เอามาตัดกัน
พาดูไปกำแพงพาดูไปเป็นกำแพงเกจิ
พันโลเคนจิ พี
พีเค
พีพีถอยมา
พีพี
พีพีถอยมา
พีพีมาเอาตัวนี้ พีพีมาเอาตัวนี้เร็ว
ไหนอะพีพี
พีพีประกบตัวไหนเนี่ย
ไป พีพี
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเร็ว
ไม่เป็นไร
เอาหน่อยเอาหน่อยช่วยกันช่วยกัน ระวังระวัง
เตะไกลนะเขาเตะไกลทำยังไงก๊อตเดินขึ้นมาก๊อต เดินเลยเต็มเต็ม เต็มไล่ลิงสิลูกเต็ม
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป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 เลย
เอาบอลมาดู
ก้ามาก้ามาก้ามา
มามา
กู
โอเคเอาบอล มาบอลบนโค้งหลังบน
นี่
ได้ดีมาก
ไปออกไปออก
องศาได้ลูกดีมากเตะบนดีมากใช้ได้โอเคพีพี พี
ว่า
พีพีไม่มีสมาธิเลยพีพีเอาเอาตำแหน่งไหนเนี่ย
ไปก๊อตกลับตำแหน่งกลับลูก
เอาเอาไอ้พีฟ้ามาดิ เดินเดินมาดูเดิน
อย่ากระโดดนะ
เดินเอาบอลพีเคบอลใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าพีเคใหญ่กว่า
เพชรเสียบไปขึ้นไปข้างหลัง
เวลาไล่บอลห้ามกระโดด
ข้างบนมาดูขึ้นไปให้ อ่าเล่น เล่นอีกข้างบน
มาเพชร
เล่น
ช่วยกันเลย
ไปเลยก่อนไป
ไปเลย เต็ม
ถึงองศาประตู
ข้างบน
ก๊อตเอาขึ้นอีกได้ได้แล้วก๊อต
เอาบอลเอาบอลเอาบอลตรงกลางหายไปไหนพีพีตรงกลางหายไปไหน ธันวาเลี้ยงหลบได้จะไม่ได้ว่านะ
มีเร็ววะ
ทีเกบอลอยู่ด้วยนะทีเกทำไมไม่ไล่บอล
อย่ามั่วอย่าลงมาตำแหน่งครับตำแหน่งเพื่อน
ไหวไหม ไหวแล้วทำไมไม่ไล่บอลครับ ตัด
เดินถึง
เอาบอลตัดเอาบอลเร็ว
บอล
พาบอลไปข้างหน้า
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เต็ม
ข้างหน้า
ไล่เต็ม
คนเดียว
องศาขบวน โอเคดีมากองศาองศาจะได้นะเอาบอลมอง เอาบอลกล้าเล่นกล้าเล่นหนึ่งหนึ่งกล้าเลยจี้เลย
มาไล่มา
ตัวไป
ไป
อ่าเดิน
เพชร
อ่าดีมาก เอาบอลกล้าเล่นหนึ่งเลี้ยงเลี้ยงหลบกล้าเล่นเลยหนึ่งหนึ่งกล้าเล่นกล้าเล่นแข็งแรงเร็ว
เพชร ใจสู้หน่อยเพชร เออ เอาอีก
กล้าเล่น มันใกล้ไป
ได้แล้วเต็มเอาเลย
อาจารย์บอกว่าอย่าคืนหลังไม่ใช่เหรอธันวาเอาบอลเร็ว
ที่ของหนูไปตรงนี้เพชรใจสู้อีก
อาจารย์บอกว่าพาบอลไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอ เอาบอลข้างบน
เดินมาเดินมาเพชรเลยได้แล้วเพชรเอาอีก
เดิน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เล่นบอลมอง ฮัลโหลกล้าเล่นเร็ว
เออนั่นแหละ หลังออกไปเลยเกื้อกูล ขึ้นมาเพชรขึ้นมา บอล บอล เต็มเต็ม
ตัด
เยี่ยมได้แล้วขึ้นบอลขึ้นบอล
เออบอลได้
กล้าไป กล้ากระชากไปดิเพชร เออ
เยี่ยมมากองศา
ช่วยกันเพชร
องศาใช้ได้นะ
กาเล่น
ไปเลยเต็ม
ไปบอล โอ้ย
ไปเพชร
เอาบอลมาดู
ได้แล้วก๊อต อ่าโอเคเต็มมาไป
ขอโทษเพื่อนด้วยขอโทษเพื่อนด้วย
มายิง ก๊อตกลับมาไปก๊อตขึ้นไป แรงวางบอลใหม่ดีๆลูก
ตอนโดฟาวแต่เพื่อนเลยนะ
ไม่วางบอลเองดีๆอ่ะ เตะถึงนะเตะถึงนะ
ชุดตัวจริงสามนาทีสุดท้ายลุกขึ้นนะ พีพีลูกพีพีมา มาเร็วถอย ถอยเลยกล้าลุยเลยกล้าลุยเลยนะถอย
น้องดีไม่กล้าเล่นเลยเป็นไร
ข้างบนนะเกจิมองข้างบน องศาข้างบนนะพามาพามาพามาหนีกันเออมาโลกระจาย
ยืดออกมาพนโนยืดออกมา
พาพาไปข้างบนได้ไหมมองพาไปได้ไหมเลี้ยงหลบได้เลย
มาไปเลย
ไปดิเพชร
เลี้ยงหลบได้เลยผ่านผ่านผ่าน
รับ
อ๋อไปไม่ผ่าน
อาบอล
อ๋อบอลจีเก
โอเค
อ่าใจได้แล้วนะใจได้แล้ว จีเกเอาบอลเอาบอลมาดู แข็งแรงเอาบอลตรงกลางฟีฟ่าตรงกลางตรงกลางตัดธันวาตัด
ไปเลยก๊อตไปเลย ไปเพื่อน
เยี่ยมมากองศาพามาพามา
ดีบ้าองศาดีบ้าองศาพาไปพาไปก่อน
เยี่ยม
อ้าวไม่เป็นไรองศาไม่เป็นไร
ก๊อต ก๊อตลูกนี้สะกิดให้เต็มเลยเติมเลยเข้าใจไหม
ฟาโดฟาโด เกมรับก่อน
ไหวไหมก๊อต ไหวเปล่า ยายเต็มที่แล้ว คิวมันคิว
เอาบอลเอาบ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 ามาดูบาบาเลี้ยงหลบได้เลี้ยงหลบได้เอาบอล เอาบอลก่อนเอาบาดีมากธันวาเอาบอลก่อน เอาบอลเกจิแข็งแรงเกจิ อ่า
ใหญ่กว่า
แข็งแรงดีมากเกจิ อ่าดีมากเกจิ เดินองศาเดิน
เยี่ยม
องศาดีมากองศาดีมากองศา อ่าใครช่วยพ่อเกจิเอาหน่อยลูกเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเร็ว อ่าตัวจริงลุกขึ้นเลย มาดิ
ลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้นได้แล้ว
เอาประตูเร็ว ไอเดียมาดิไอเดียมาเร็ว
ไอเดีย
อ่าไม่ต้องเล่นทำไมไม่ต้องเล่นโปไม่ต้องเล่นคนอื่นลงขึ้นมาดิ เล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรเล่นเลย เป็นไร น้องทำไม เสียใจทำไม เขามาอุ่นเครื่องกันร้องทำไม เออ ดีมาก เอามาดิยังไง
ข้างบนคิว ไปเลยคิว ไปอีก
อ่าหนึ่งดีไฟ เดียพูด
อืมไอเดียไม่เอานะ
เอาบอลกันมาเอามาแข็งเร็วกว่าเร็ว
ให้บอลพี่กุลให้บอลโอเคให้บอลโต้
กล้าเล่น
ไงกล้าไปกล้าไป
ไปเองกันมาทำเอง
เยี่ยมพาบอล
กันมาใช้ได้กันมาใช้ได้
เยี่ยมมาพันวา เติมเติมเติม ถึงองศา ถึงกล้าเล่นพี่ป้ากล้าเล่น
เอาบอลดีมากบอลดีมาก เดินต่อเดิน
เยี่ยมมากคนเดียว
ดีมากพาไปเองพาดู
คนเดียว
มองทีเคขยับ
กล้าไปกล้าไป
อ๋อ โอเคมากดีมากลูกออกทั้งหมดเลยเร็วตบให้หน่อยออกทั้งหมดเลยเร็ว
มา ออกมาเร็ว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 
ไปเร็ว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 ดีมากเร็ว
ก้มเล่นอะไร
มา มาเร็ว
เร็วจ้องมาเร็ว
ปีกซ้าย
เร็ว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 
เอาขวามาเดี๋ยวค่อยลงต่อ
มานี่นักมานี่มา
เอาประตูเร็วเล่นอโปขยับ ข้างบนไง ข้างบนเร็วข้างบนเร็ว
บอลอย่างเดียวไม่เบานะ ไปโต้ ไปเลยยาวเลย
โรเบิร์ตครับ
โอเคใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น
ตำแหน่งไหนกับตำแหน่งไอเดียศูนย์หน้าอยู่ไหนไม่ต้องลง
ปล่อยมันก่อน
อโปเดินไปนู่น เอาประตูขึ้นโรเบิร์ต พามาพามาโรเบิร์ตพาไปพาไปเลยกูเป้
ไป อ่าน
พาไปเองเย่ดีมากกูเป้ดีมากเย่เอาบอลเร็วทุบเลยไอเดียขยับ เล่นเร็วเลยไอเดียขยับไปเลย อ่าไอเดียบอลเอาบอลไอเดีย
คุณฟ้าคือฝนที่ออก
เติมเติมไปวิ่ง
โอดิว
ไม่ตก
เติมอย่าหยุดเติม
ไปถึงก่อนคุณเป้
โก้
ตัดบอล
ตั้งเตะลูกตั้งเตะเร็ว
กัดกัด โต้ไปเล่นมิดฟิลด์โต้
โอเดียวขยับต่อเล่นต่อเลยเล่นเลยตังเล่นเลยเล่นใกล้เล่น
ไปลูกไล่ได้แล้วได้แล้วเพชร
ให้บอลให้บอลโรเบิร์ต จาน
อ่าขอโทษเพื่อนด้วยโต้
บอลเร็ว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 เอาบอล
ไหวไหม
เจ็บไหมลูก
เร็ว
ไอเดีย ไหวไหม ไม่ร้องไม่ร้อง
หลออีกเลย
ไม่ร้อง
มีแต่หลอขึ้นไปข้างหน้าดูสมาธิไปไหน
ขึ้นหน้าไอเดียมา
เราได้ดิโอเดียวเตะ
เกื้อกูล เกื้อกูล
โรเบิร์ตเดินไป
เกื้อกูล
หันหน้าขาลูกบอล
อ๋อเดิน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 
โต้ไปเลยโต้ ให้ ให้บอลเพื่อน
ตัด ไม่เตะทิ้ง
โต้อย่าพี่หนิงบอกว่าอย่าเลี้ยงเยอะไงเห็นเพื่อนก็ให้ลูก
ตำแหน่งเร็ว
เราได้เราได้ เติม โต้ดิที่โต้นี่แหละไปเลยโต้
ไอเดีย
เอาดิ
เอ้า
ไม่ประตู
เอาดิเพชร
ขอโทษลืมดู
ล้วนเลย พูดจาน
อ่าโต้เปล่าบ่อยเกินขอโทษเพื่อนด้วย
อโปมา อโปยิงเร็ว พาขึ้นไปไอเดียขึ้นไปเร็ว
สองนาทีลูกใจเย็น
โบ
อโปเอาเขาโกเลยนะ
วินเนอร์ลูกเข้าไปข้างในวินเนอร์เข้าไปข้างในโรเบิร์ตอยู่ตรงกลางพอแล้ว
โต้หันไปดูเพื่อนก่อน โต้ พอแล้วสองคนพอโต้เห็นบอลไหม
เห็นไหมประตูเหรอกว้างเลยนี่ ยิงเร็ว
เห็นบอลไหมปอด
วินเนอร์ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดแล้วลูกหมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาคู่
แอนจาน อาจารย์ไม่แอนบอลเหรอ
ไปได้ ไปเลย
ไม่แอนบอลเหรอ วินเนอร์ เออ ไอเดียไอเดียไอเดียมาก่อนเร็วมาไม่เป็นไรดีมากไปเรียนไปสู่หน้าเลยไปไปเล่นเรื่องตำแหน่งอ่ะไปเร็ว
ใจเย็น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 
ข้างหน้าอยู่ไหน
นายอยู่ไหนอะอุตสา เอาขึ้นไปเลยอุตสาขึ้นอีก
ฟังเสียงการมาคู่เดิน
เยี่ยม
คิว
ผ่าน ดีมากดีมากวินเนอร์ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละ
โอเค
ทำไมเข้าบอลอย่างนั้นล่ะคิว
สาอุตสาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ยืนเลยเตะเข้าไปอีก
มอง
อย่าไปยืนชิดกัน
ไปรับรางวัลไปรับรางวัลได้ได้เหรียญได้อะไรเห็นไหม อ่าโอเค ไม่เป็นไร ได้รางวัลแล้วไป
ไปของไปบ้านอาจารย์โตโต้
ไปพาพาไปหาอาจารย์
เราไม่ได้ของไปรับถ้วยนู่นไปรับรางวัลนู่น มาลูกมา
นู่นเร็วรีบเดินลูกไอเดียเอเคนจิรีบเดินลูก
สองศูนย์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แล้วยิ้มแล้วเสร็จแล้ว ไปขอบคุณนู่นไปเร็วโต้ วิ่งไปเร็วไปเลย
รับรางวัลเลยเสร็จแล้วไปรับรางวัลเร็ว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 ไปเร็วเร็ว
ขอบคุณครับอาจารย์
ดูเร็ว เด็กก็ได้ลงกันมาเยอะเหมือนกัน